เราไปเริ่มกันในเรื่องที่ก็คึกคักไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของการเมืองในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
อืม
ในเรื่องของการสมัครสอบจ.นะคะ ทาง2ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ถูกจับตามองว่าเป็นตัวเต็งนะคะ ในการชิงชัยจากการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยก็มีการเร่งลงพื้นที่หาคะแนนเสียงกันอย่างหนักโดยเลยทีเดียวนะคะ โดยเบอร์ 2 ค่ะ ลงพบปะพี่น้องประชาชนหลายอำเภอแล้วนะคะ ขณะที่เบอร์ 3 ค่ะ ก็หาเสียงที่ตลาดเซฟวัน หวังว่าจะดึงคะแนนเสียงคนรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ค่อนข้างจะไปท่องเที่ยวกันเยอะนะคะที่เซฟวันค่ะ
ใช่ครับ
เรามาเริ่มต้นค่ะที่ผู้สมัครเบอร์ 2 กันก่อนนะคะ นางยลดาหวังสุภกิจโกศลค่ะ เป็นผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาก็มีการลงพื้นที่หาเสียงที่อำเภอโชคชัยนะคะ ก็มาพร้อมกับทีมงานซึ่งก็ประกอบไปด้วยนายซ้ายผลกระโทกนะคะ ผู้สมัครสอบจ.เขตอำเภอโชคชัย แล้วก็คณะผู้ช่วยหาเสียงชุดใหญ่เลย ลงพื้นที่หาเสียงในเขตอำเภอโชคชัย
อืม
จุดที่ 1 ค่ะ ไปที่บริเวณวัดดอนไพรนะคะ มีชาวบ้านจาก 3 ตำบลจำนวนไม่น้อยนะคะ 500 คนค่ะ เข้ามาร่วมรับฟังการปราศัย แล้วก็จุดที่ 2 ค่ะ บริเวณศาลาวัดใหม่สระปทุม ใกล้กับอำเภอโชคชัยนะคะ มีชาวบ้านจาก 3 หมู่บ้านจำนวนกว่า 500 คนเช่นเดียวกันแล้วก็จุดสุดท้ายค่ะ
ครับ
ที่บ้านละลมใหม่พัฒนา มีชาวบ้านจาก 4 หมู่บ้านเข้าร่วมรับฟังนโยบายกว่า 500 คนเหมือนกันนะคะ
อืม
โดยในทุกจุดเนี่ยชาวบ้านเขาก็ตั้งใจนะคะ ในการที่จะฟังนโยบายการพัฒนาโคราช แบบการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ก็ค่อนข้างให้ความสนอกสนใจทีเดียวนะคะ
อืม ใช่ครับ โดยนางยลดาผู้สมัครนายกอบจเบอร์2นะฮะได้กล่าวว่าอำเภอโชคชัยถือว่าเป็นบ้านเกิดของตนเองครับหลังจากวันรับสมัครก็ได้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนเพื่อพูดคุยรับทราบปัญหาต่างๆของชาวบ้านในส่วนที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการจัดทำแผนการพัฒนาตามที่ได้วางไว้โดยการให้ชาวบ้านครับได้มีส่วนสร้างร่วมคิดร่วมทำโคราชโฉมใหม่ซึ่งถึงวันนี้ครับได้เดินทางไปพบกับชาวบ้านมาแล้วรวม 15 อำเภอครับ100 กว่าตำบลและคิดว่าจะต้องไปให้ครบทุกอำเภอนะฮะที่มีป้ายหาเสียงของตนไปติดซึ่งนับจากนี้ครับก็เชื่อว่าจะไปได้ครบอย่างแน่นอนที่ผ่านมาครับทุกที่ที่ไปก็ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนคนโคราชในการที่จะร่วมสร้างโคราชโฉมใหม่ตามนโยบายที่ได้กำหนดไว้อันนี้ก็จะเป็นของคุณยลดาได้กล่าวไว้นะฮะ
ค่ะ มาดูในส่วนที่นายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกกันบ้างนะคะ ผู้สมัครนายกอบจ.นครราชสีมาเบอร์ 3 ค่ะ ก็ลงพื้นที่ที่ตลาดนัดเซฟวันนะคะ เขตเทศบาลนครนครราชสีมา ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาเลือกซื้อสินค้าภายในตลาดกัน ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนในตลาดนัดค่ะ บางคนรู้จักด้วยนะคะ
อืม
เมื่อเห็นทางนายแพทย์สำเริงค่ะ ก็เดินมาพูดคุยเลย แล้วก็ขอจับไม้จับมือถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกนะคะ
ครับผมซึ่งนายแพทย์สำเริงนะฮะก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมครับว่า ตนเองนั้นเร่งหาเสียงพบปะพี่น้องประชาชนทุกๆวันครับพร้อมกับโพสต์หาเสียงผ่านสื่อโซเชียลโดยนำผลงานที่เป็นรูปธรรมเรื่องการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนเอามาเป็นจุดขายนะฮะในฐานะที่เคยได้รับรางวัลเป็นแพทย์ชนบทดีเด่นและเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานคุณภาพชีวิตและปัญหาท้องถิ่นซึ่งหัวใจของการพัฒนาอยู่ที่หมู่บ้านชุมชนร่วมคิดร่วมสร้างร่วมผลักดันแสดงศักยภาพให้เป็นหนึ่งผ่านสภาประชาชนเพื่อบูรณาการทุกภาคส่วนพัฒนาโคราชบ้านเองให้เจริญก้าวหน้าทั้งเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมการเมืองแก้ไขปัญหาตรงจุดบริหารอย่างมืออาชีพรวมพลังคนโคราชให้โคราชเปลี่ยนแปลงครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของนายแพทย์สำเริงแหยงกระโทกฮะ
ก็คึกคักเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ